ปุ๊บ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 เอาไปแล้วโอ้ย
ขอนใหม่ขอนใหม่ ขอนใหม่ครับ
มาแล้วครับช่อนใหญ่ครับอุ้มมาเลยครับพี่น้องครับ อุ้มไปอุ้ม
ขอนใหม่ตัวนี้ โอ้สางมีป่าใหญ่ป่านี้เนาะ
แม่โอ้ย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  อยู่บ่อยู่บ่โอ้โห ตัวใหญ่ครับพี่น้องปลาใหญ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยลากแหมาเลยเคยลากแหมาเลย โอ้ปลานิลใหญ่ครับพี่น้องครับบุ้ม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 จากบ้านเราก็จะออกไปทุ่งนาแล้วครับพี่น้องครับนิยมชมทุ่งของจริง ก็จะไปทุ่งนาแล้วไปสูบบ่อปลาจับปลาครับพี่น้องครับ มาถึงที่แล้วครับพี่น้องครับนี่ น้ำเดินเครื่องแล้วก็นี่ ต้องวิทย์แล้วครับพี่น้องครับนี่ พุ่งพุ่งพุ่ง นี่เอาลงตรงนี้ ก็ลงตรงนี้ครับ ทีมงาน ลง นี่ สาเหตุที่เราต้องวิทย์ก็คือ เพราะว่าบ่อมันติดถนนครับพี่น้องครับนี่ ถ้าไม่วิทย์ไม่ได้ รั้วล้อมรั้วขอบชิดเราไม่เรียบร้อยเดี๋ยววัยรุ่นเรามากินก่อนเราก็ต้อง จำเป็นต้องวิทย์ลงมาได้บ่
ไป
ไปพุ่นได้ไปพุ่นปูเสื้อพุ่นเหลียว แต่ผมมาทางนี้
บอกพวกไปฟังหุ่นฟัง
หรือว่าพี่ก็ได้เอามองไหน
ว่าง คุณแม่บอกฟังคุณแม่
มันติดเดียดบ่ไปพี่ก็ได้มาลงมาพี่เลย
ตรงขา
อ๋อทีมงานนี่ครับมีทีมงานมาเยือน ครูเกมจาก บอระบือครับพี่น้องครับ ครูทัศนะ
เหยียบน้ำ
กับคุณหมอครับคุณหมอมาเยี่ยมเยียนถึงถิ่นครับพี่น้องครับนี่
ว่าสุดตัวสุดมาตรงนั้นเนาะ
ไปมันจะเดียดบ่ปูฟังพุ่งก็ได้
เออพี่หันมามันจะแปดไหม
ไป เอามาขวดเดียวพอ แก้วแก้ว ครับสวัสดีครับพี่น้องครับนิยมชมทุ่งวันนี้ของแท้ครับ ชมทุ่งจริงๆนี่ครับ มาดูจับปลาไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้ นี่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับพี่น้องครับว่าจะเป็นยังไง เถียงนาน้อยเราก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเอาหยกกับลูกดิ้ไปเก็บก่อน
เดี๋ยวเอามาแล้วกัน เดี๋ยวไปเอามาให้
เอาแก้วมาด้วยโอเค
เดี๋ยวกระติกน้ำไม่อีกเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเอาแก้วก่อนนะพี่น้องครับนี่
บอกเขาถ่ายอยู่นี่นะเจ้า
พอบ่อติดถนนยังไงเราก็ต้อง เอาออกไม่ออกไม่ได้ครับนี่
เร็วๆ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดครับพี่น้องครับนี่
เดี๋ยวกระติกน้ำอีก บอกเกมถ่ายนี่เดี๋ยวกระติกน้ำ
รอดีเดี๋ยวไปเอาแก้วก่อน เอาได้เวลาเซียนม่อนสวัสดีหรือยัง วันนี้จะพาเซียนม่อนลุย ถือมาถือมา ถึงทุ่งนา แต่เราจะไปวิทย์บ่อ อีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับนี่ กับเซียนม่อน เดี๋ยวแก้วมาม่อน บ่อนี้น้ำก็ลดลงมาก พอสมควร
เอาดัดขึ้นไปไว้บ่บัดนี้
เตรียมเดินทางพอ ต้นมะกอก ทิ้งใบหมดแล้วลูกก็กินหมดแล้ว ผักติ้วก็ไม่เหลือใบ นี่ครับ บรรยากาศบ้านนอก คอกนา นิยมชมทุ่งครับพี่น้องครับนี่ เปลี่ยนเสื้อจะไปเปลี่ยนเสื้ออีกทีนึง ไปพร้อมแล้วเรา รอเซียนม่อนเอาชุด ขึ้นรถ ไปทีนี้ ผู้ใด เขาคือใคร ผู้ใดเมื่อกี้
ลูกเย็บ
แม่นบ่ ไปครับเดินทางครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้เห็นอย่างกันเนาะ สวัสดีครับ ที่ไปสู่ป่าอยู่กว่างันติดถนนน่ะนะมันที่แห้งก่อน ไปพี่น้องครับ ชาวนาชาวไร่เขาก็ต่างคนต่างทำนะครับวันหยุด มีงัวเลี้ยงงัวมีปลูกผักปลูกต้นไม้ก็ปลูก ท่ามกลางแดดร้อนๆ เซียนม่อนนี่ครับนี่ เดี๋ยวปลาจากตัวม่อนมานี่
ได้ปลาสองตัวได้เต่าตัวหนึ่ง
โอ้ ตรงข้าม ทุ่งนานิยมชมทุ่งเขาก็มีคนมาสร้างบ้านเหมือนกันครับในฝั่งโน้น โอ้เสียสิ โอ้ ไปเอาเลียนไปเอา ฝาตกครับพี่น้องแลน เร็วโอ้ ถึงบ่อแล้วครับพี่น้องครับนี่ เรียบร้อย เซียนม่อนอยู่ไหนที่นี่
ว่าไงดอกพวกหมดแล้วครับ
ทีมงาน บรรยากาศครับพี่น้องครับ ตัวปลาครับตัวปลา
หน้าผู้ใดหน้าเขาปักเลย
บัวครับหน้าพระอาจารย์นี่ครับ
หน้าเขา
หน้าปลาก็ทางไหนพุ่น โอ้หม่อนขี่รถมาน้ำเขาเสยว่ะกดลงไป พร้อมทีมงานพร้อม ฝั่งเราก็พร้อมครับพี่น้องครับนี่
ค่ะเครื่องดื่มก็พร้อมค่ะ
ทีมงาน เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ปลาก็น่าจะมีโอ้ ยังม่อนคือมีเต้าเราเนี่ย เต้าหน่อย
ก็เรื่องของเสือตัวนี้เขาใส่หาปลาวะ
ไปมุดอาหารกับตัวนี้เลย
ก็ไปมุกดาหาร
เออ
ที่ยังนัดกันได้นะ
เดี๋ยว
ไปเรื่อยๆครับ
เปลี่ยนเครื่องดื่มกันครับพี่น้องครับนี่
ตามเหตุบุญแหละครับ สะเขาเรียกว่าสาธารณะ
ตาก็เจ็บหญ้า ไปให้งัวพี่น้องครับนี่หญ้าขอบสระ สระนี้เราเหมาไปประมาณ300 บาทครับพี่น้องครับนี่
เออ
จะคุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่าครับพี่น้องครับคอยติดตามในช่องนิยมชมทุ่งนะครับพี่น้องครับ
เหมายักบาทก็
300 บาท
<laughs>
<laughs>
ที่ว่าได้ไป
ของตานี่ครับนี่ ค่าน้ำมันพอดี
ซื้อปลาอยู่ตลาดมาปิ้งที่นอกบาทเนี่ย
โอ้ของแท้ครับนี่ ทุกปีเราจะเบี่ยงแหครับปีนี้เราจะลองบิดดู จะปล่อยปลาพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ใหม่มั่ง นี่ตาก็หญ้าไปงัวก่อนครับพี่น้องครับรอให้น้ำแห้งแล้วค่อยลงมือจับกันครับพี่น้องครับเซียนม่อนหน่อยแล้วครับย่องย่อง เฮ้ยงมทีนี้งม น้ำตื้นๆ เพียงเขา งมก่อนคำก่อน เอาแล้วครับเซียนม่อน อุ้ย
ปลาจีนี่ปลานิ่นเลยเนี่ย
สวัสดีป่านิน เซียนม่อนทำงานแล้วครับพี่น้องครับ
อยู่วะ
อยู่ว่า โอ้สลิด ไป เซียนม่อนทำงานแล้วครับพี่น้องครับ เราไม่ต้องลงมือละมั้งเซียนม่อนคนเดียวก็พอ เป้าหมายเอาไปคอไงเด้เพิ่มเนี่ยปลาสลิด อุ้ยจนขา มา เอาไว้ไหนเนี่ยมันโดดออก เอาไปดูมีตัวอีกไหม คำก่อนคำก่อน ไปยัง โอ้นั่นโดดโอ้ย ปลากระเดิดก็เอาครับเอาไปลาบใส่มดแดง เนี่ยโอ้ ผู้คุมงานครับพี่น้องครับอาจารย์ นี่บอลตรงนี้จะเป็นบอลหวานนะครับเนี่ยที่ขอบบอแล้วนี่ เอาไปแกงเอาไปขายได้ บอลหวานอู้ไฟยังขึ้นม่อนนู่นตรงนู้นน่ะ โอ้เช่นม่อนบอกป่าใหญ่ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยลากแหมาเลยเคยลากแหมาเลย โอ้ คนน้อยกับปลาใหญ่ครับพี่น้องครับนี่แม่ม ใส่กระมังก็จะโดดออกวะ
ลอง
ใส่ถัง ดำ
รถซาเล้งรถซาเล้ง
พูดเลย
แมงดาแมงดา
ใส่อุ้ยแมงดาแมงดาพี่เนี่ย ปลามอนปลา
จับแม่
แมงดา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 
จับแมงดานะ
ดาก็มีเอ้าปึ๊บ
ตัวนี้เดี๋ยว
ออกกอบประถังมา
ไอ้ก็ถังยี่รถซาเล้งมาซาเล้ง
ไปอยู่ ปล่อยลงก่อน โอ้มันนินใหญ่ครับพี่น้องครับบุ้ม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 โอ้ โอ้หลุดหลุด
ตัวนี้ปะ
เอ้า เอ้า โอ้
หมดแล้ว
ถังอยู่ไหนหมด <laughs> แมงดาน้อยเต่าน้อย ปลาเอาหมดเลยเนี่ยนั่น